ผู้ปกครองโวยอาหารกลางวันนักเรียนช้ากินไม่อิ่มวอนรัฐตรวจสอบ วันที่ 13 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ เป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้มีการโพสต์ภาพอาหารกลางวันในกลุ่ม Facebook ที่นี่กระโทกโชคชัย พร้อมตั้งคำถามในเรื่องงบประมาณกับคุณภาพและปริมาณอาหารที่เด็กนักเรียนได้รับประทาน โพสต์แรกข้อความระบุว่า อย่าเห็นว่าเด็กๆว่ายังไงก็ได้นะคะ #เด็กหิวข้าวเป็นค่ะ พักเที่ยงอาหารก็น่าจะเตรียมพร้อมก่อนเที่ยงไหม #เที่ยงจนจะบ่ายโมงอยู่แล้ว เด็กๆยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอความเห็นใจแก่เด็กๆค่ะ จากนั้นเธอก็ได้อัปเดตภาพอาหารกลางวันเพิ่มเติม พร้อมระบุว่านี่ค่ะอาหารของโรงเรียนเรา นักเรียนพันกว่าคน ส่วนของนักเรียนคนละ 21 บาทต่อคน #ว่างลองคูณดูนะคะ ว่าวันละกี่บาทกับอาหารเท่านี้สำหรับเมนูอาหารกลางวัน1ถาดยกตัวอย่างเช่นข้าวสวยไข่ลูกเขย1ฟอง และขนมปี๊บ3ชิ้น บางวันก็เป็นไข่เจียวข้าวสวยแล้วก็ส้ม1ลูก บางวันก็เป็นข้าวสวยแกงจืดแล้วก็ส้ม1ลูก ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ปกครองหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย เช่น งบ 21 บาทต่อวันได้แค่นี้หรอ ลูกเราบอกว่าเคยไม่ได้กินเพราะว่าข้าวหมดแล้วก็กินไม่อิ่ม แม่เองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับทางโรงเรียนนะคะ แต่ในรูปเนี่ยแม่ว่ามันดูเกินไป ฝากทางโรงเรียนปรับปรุงด้วย ทั้งนี้ค่ะอยากวอนกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ปปช.เข้ามาตรวจสอบเรื่องของงบประมาณค่าอาหารกลางวัน แล้วก็อีกเรื่องเลยก็คือค่าเรียนกับครูต่างชาติ โปรแกรม EIS จำนวน 600 บาทต่อเทอม ซึ่งผ่านมา 3 ปีครึ่งแล้วยังไม่มีครูต่างชาติเลย แต่ยังเก็บค่าเรียนส่วนนี้เท่าเดิมอยู่ อยากให้ตรวจสอบประเด็นนี้เช่นกันค่ะ